สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะอุก็จะมารีวิวรวบรวมสกินแคร์ต่างๆที่ช่วยลดรอยสิวหรือว่าจะเป็นพวกฝ้ากระจุดด่างดำนะคะสภาพผิวอบตอนนี้ก็มันก็ยังมีแบบพวกเหลือรอยสิวอยู่ตัวแรกนี่น่าจะเป็นยาสามัญประจำบ้านของใครหลายๆคนเนาะ Smooth E เนื้อครีมเขาก็จะเป็นสีขาวๆนะอบชอบตรงที่กลิ่นมันหอมแล้วมันก็ค่อนข้างเข้มข้นนะอบจะใช้เฉพาะตอนก่อนนอนเท่านั้นเพราะว่าถ้าใช้ช่วงเช้ารู้สึกว่าจะหนักหน้าไปแต่ว่าโดยรวมมันก็โอเคนะมันทำให้ผิวเราดูนุ่มๆขึ้นดูชุ่มชื้นขึ้นโอเคมาตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เป็น Diana Mela Bright Extra Repair Cream เป็นครีมบำรุงผิวที่ช่วยพวกรอยจุดด่างดำพวกฝ้ากระนะคะที่เกิดจากแสงแดดหรือพวกรอยสิวเนื้อครีมเขาก็จะเป็นสีขาวๆค่อนข้างเข้มข้นนะแต่ว่าพอเกลี่ยแล้วก็จะซึมง่ายนะคะไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะอะไรนะที่สำคัญคือช่วยปรับให้ผิวหน้ากระจ่างใสให้ช่วยให้สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นส่วนผสมหลักๆนะคะเขาก็จะมีวิตามินซีนะคะช่วยเรื่องความกระจ่างใสอัลฟาอาบูตินนะคะจะช่วยลดสีผิวที่มันไม่สม่ำเสมอเนาะส่วนผสมที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นเสาวรสฮาวายนะคะก็เป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างแปลกใหม่มากทึ่งอกตื่นตาตื่นใจนะเสาวรสฮาวายคือเขาบอกว่ามันจะมีวิตามินซีที่เข้มข้นนะคะแล้วก็มีวิตามิน บี สาม สาร antioxidant นะคะช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสดูอมชมพูแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมนะคะวิธีใช้ก็สามารถทาบางๆทั่วหน้าเช้าเย็นเลยก็ได้หรือว่าจะทาเฉพาะจุดก็ได้แบบว่าแต้มไปเฉพาะจุดตรงที่เรามีแบบเป็นพวกรอยสิวหรือเป็นรอยกระจุดด่างดำมันก็จะช่วยให้พวกรอยพวกนั้นมันหายเร็วขึ้นนะคะบรรจุมาสิบห้ากรัมในราคาเก้าสิบเก้าบาทเองสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะต่อไปก็เป็นนี่เลยเป็นโอเลซองนะคะอันนี้อบใช้ตั้งแต่สมัยแบบว่าเรียนมอต้นและมันจะช่วยหน้าใสขึ้นนะแต่ว่าเนื้อครีมมันค่อนข้างหนาหน้ามันดูใสขึ้นก็จริงแต่ว่าสิวมันขึ้นนะคะตอนนี้อบก็เลยไม่ได้เอามาใช้บนหน้าแต่ว่าเอาใช้ทาคอแทนมันก็ทำให้ผิวคอดูได้รับการบำรุงนะคะต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะนี่เป็นเมเดอร์มานะที่หลายๆคนก็คงเคยใช้กันเนาะก็โอเคนะคือรอยสิวอะมันดูจางลงแต่ว่ามันค่อนข้างแพงหลอดนี้ยี่สิบกรัมนะคะราคาเกือบห้าร้อยบาทแล้วก็เวลาทาต้องนวดนวดเข้าที่หน้ามันก่อนถ้าเกิดทาแป๊บเดียวเราไม่ได้นวดนวดนวดตบๆให้มันซึมเนื้อยามันจะเป็นขุยตัวนี้เราจะชาร์จแค่เฉพาะก่อนนอนเท่านั้นนะคะส่วนเรื่องรอยสิวก็โอเคนะจางลงต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนี่นะคะเป็น Q Press Super Strength สิบเปอร์เซ็นต์ วิตามินซีเนื้อเซรั่มนะคะเบาๆเย็นๆซึมง่ายแต่ว่าจะทิ้งความหนึบๆไว้นิดนึงโดยรวมมันก็ช่วยให้หน้ามันดูใสขึ้นนะอบจำราคาไม่ได้หรอกว่าก็แพงอยู่เหมือนกันนะประมาณ สี่ห้าร้อย มั้งโอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวสกินแคร์ในหมวดที่ช่วยลดรอยสิวหรือจุดด่างดำต่างๆก็ส่วนใหญ่นะคะของที่อบเลือกใช้มันก็จะเป็นของที่ราคาไม่ได้แพงอะไรมากแต่ว่ามันก็เห็นผลนะคะส่วนใหญ่ก็จะหาซื้อง่ายตามร้านขายยาตามเซเว่นอะไรแบบนี้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปสำหรับคลิปนี้อุ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ